ละครชีวิตรัก ดาวพระศุกร์ตอนอวสาน จากความเดิมตอนที่แล้ว ดาวพระศุกร์ได้รู้ความจริงว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ของตัวเอง หญิงสาววิ่งร้องไห้ออกมาเหมือนคนจะขาดใจ ในที่สุด เธอก็ได้เจอพ่อแม่อย่างที่ฝัน แต่ทำไมเธอถึงไม่มีความสุขเลย ทุกคนทิ้งเธอ ทุกคนต่างมีชีวิตที่สุขสบาย แต่ไม่มีใครนึกถึงดาวพระศุกร์คนนี้เลย ดาว ไปซะ ฉันอยากอยู่คนเดียว ไม่ต้องมายุ่งกับเด็กกำพร้า พ่อแม่ไม่รักอย่างฉันหรอก ไม่รักแล้วเขาจะตามหาเธอทำไม ก็ไม่เพราะรักหรอกเหรอ พี่สศิถึงยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อบอกความจริงกับเธอ เขากลัวตกนรกต่างหาก เขารักตัวเอง ไม่เคยรักฉันหรอก ถ้าเธอมองให้ลึก ไม่เอาแต่ใจ เธอจะเห็นว่าทุกคนก็มีเหตุผล ให้อภัยพวกเขาเถอะ ดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ร้องไห้ ไม่พูดอะไร ภาคจึงดึงมือเธอมากุมแล้วปลอบใจ นอกจากเธอจะมีพวกเขาแล้ว เธอก็ยังมีฉัน ฉันรักเธอนะ ดาวพระศุกร์ คุณน่ะเหรอ รักฉัน ไม่จริงหรอก คุณเห็นฉันเป็นแค่สิ่งของที่คุณซื้อมา อยากจะย่ำยี ทำอะไรก็ได้ ฉันรักเธอจริงๆ ดาวพระศุกร์ รักเธอมาก ฉันถึงได้หวง ถึงได้หึงจนทำอะไรบ้าๆ ฉันขอโทษนะ กลับไปเริ่มต้นกันใหม่นะ ฉันสัญญาว่าฉันจะแต่งงานกับเธอ แต่งงานกับฉัน แต่งได้ยังไงคะ คุณมีคุณรัศมีอยู่ทั้งคน ฉันจะบอกเรื่องของเรากับรัศมีเอง แต่ฉันไม่อยากได้ชื่อว่าแย่งแฟนของใคร เธอไม่ได้แย่งหรอกดาวพระศุกร์ ถึงยังไงฉันกับรัศมีก็ไปกันไม่รอดหรอก ภาคดึงดาวเข้ามากอดปลอบ หญิงสาวเองก็หวั่นใจ ไม่รู้ว่ามายารัศมีจะอาละวาดแค่ไหน เมื่อดาวพระศุกร์ได้รู้ความจริงแล้วว่า ใครเป็นพ่อเป็นแม่ ความจริงทั้งหมดก็เปิดเผยกับทุกคน แม้แต่เรื่องที่ภาคมีอะไรกับดาวพระศุกร์แล้ว ธีรยุทธพอรู้ว่าศศิประภาไม่ใช่ผู้หญิงแสนบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างที่เคยคิด แต่เคยมีสามีและลูกมาแล้วก็รังเกียจมาก ถึงกับจะขอหย่า ศศิประภาเดินมาหาเขา ธีรยุทธจึงเสียงห้วน มาทำไม มาหลอกอะไรผมอีก ฉันแค่อยากมาขอโทษคุณ อยากให้คุณรู้ว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันผิดไปแล้วค่ะ คุณหลอกผม ถามจริงๆ ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ รู้สึกสิคะ ฉันอยากตายทุกวัน ฉันเหมือนตกนรกทั้งเป็น ไม่ตกก็เหมือนตกไปแล้ว เวลาที่คุณชมฉัน มันทำให้ฉันขยะแขยงตัวเอง คุณเคยรักผมบ้างไหมสสิ รักสิคะ ฉันรักคุณ กับอัด มันเป็นแค่รักแบบหนุ่มสาวชั่ววูบ แต่กับคุณ ฉันรักคุณจากใจจริง แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะบอกหรอก ทั้งคุณ ทั้งดาวพระศุกร์ก็เกลียดฉันไปแล้ว ศศิประภาหันหลังให้แล้วบอก เจอกันวันหย่านะคะ คุณอยากจะหย่ากับผมนักเหรอ ก็คุณไม่ใช่หรอคะ ที่บอกว่าอยากจะหย่ากับฉัน ถ้าผมเปลี่ยนใจแล้วล่ะ คุณจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับผมได้ไหม คุณยุทธ <laughs> ศศิประภาโผล่เข้ากอดเขาแล้วร้องไห้ ฉันขอบคุณนะคะ ฉันสัญญาว่าจะไม่โกหกอะไรคุณอีกแล้ว ฉันสัญญา ศศิประภาคอยแอบมองดาวพระศุกร์ทุกวันทุกวัน แต่ก็ไม่เคยกล้าเข้าไปคุยด้วย ดาวพระศุกร์เห็นแม่มาแอบมองตัวเองบ่อยๆ ก็ใจอ่อน บอกโดยไม่ได้หันหน้ามาหา เข้ามาสิคะ จะแอบอีกนานไหม ดาว เออ คุณสสิ คุณสสิมาขอโทษ จะไม่คิดแทนตัวเองว่าแม่กับดาวเหมือนที่บอกกับหนูแดงบ้างหรือคะ ดาวพระศุกร์ นี่หนูยอมให้แม่เรียกตัวเองว่าแม่แล้วเหรอ ก็แม่เป็นแม่ของดาวนี่คะ แม่อยากจะเรียกหรือเปล่าล่ะ อยาก อยากสิจ้ะลูก โถลูกแม่ แม่รักลูกนะลูก ดาวพระศุกร์ แม่ขอโทษ ดาวก็รักแม่ค่ะ ดาวอยากกอดแม่แบบนี้มานานแล้ว แล้วสองแม่ลูกก็กอดกันกลม ความรู้สึกที่ไม่เคยได้สัมผัสทำให้เกิดความเต็มตื้นจนร้องไห้ออกมาด้วยกันทั้งคู่ มาหยารัศมีเห็นเข้าก็อยากอาละวาดที่ทุกคนมีความสุขหมดยกเว้นเธอ ภาคเองก็มาสารภาพว่ามีอะไรกับดาวพระศุกร์อยากจะขอถอนมั่น รัศมีทำท่าจะกรี๊ดเสียงดุดุจึงดังขึ้น อย่าร้องนะคุณ ไม่ยุ่งอะไรด้วยอย่าคิดว่าเป็นผู้พิพากษาแล้วฉันจะกลัว ผมก็ไม่ได้จะให้คุณกลัว ดาวพระศุกร์เขาจากแม่มายี่สิบปีไม่คิดจะให้เขาได้อยู่กับแม่เลยเหรอ แต่นางดาวมันแย่งแฟนฉันไป จะแก้ตัวอะไรแทนลูกสาวล่ะ ถ้าคุณไม่เอาแต่ใจมากเกินไปคุณก็จะเห็นว่าคุณภาคไม่ได้รักคุณเลย เขามั่นเพราะผู้ใหญ่ให้มั่นยังไงก็ไปไม่รอดหรอก แล้วจะให้ฉันปล่อยเขาไปให้ลูกสาวคุณง่ายๆนะเหรอไม่มีทางฉันไม่ยอม คุณนี่เอาแต่ใจเป็นเด็กๆแพ้ก็มีน้ำใจนักกีฬาหน่อยสิคุณ ที่ผมยังยกเมียให้พี่ชายคุณได้เลย มันเหมือนกันที่ไหนเมียคุณหลอกพี่ชายฉัน เอาหน่าคุณไปคิดอะไรมากมายถ้าคุณกลัวว่าตัวเองจะขึ้นคานคบกับผมไหมล่ะ อะไรนะคบกับคุณไม่เอาล่ะฉันไม่ชอบคนแก่ แก่อย่างผมนี่น่ะเหรอแก่ สาวๆอยากได้ผมกันทั้งอำเภอเลยนะคุณ ผู้หญิงปากจัดๆอย่างคุณถึงจะเอาสาวๆพวกนั้นอยู่ บ้าถ้าคบแล้วต้องไปลบลากับผู้หญิงคนอื่นๆฉันไม่เอาหรอก เอาน่าคุณลองคบกันดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ผมเต็มใจไม่ได้ถูกบังคับเหมือนในภาคมันอาจจะดีก็ได้ ผมอายุขนาดนี้แล้วไม่อยากเสียเวลาจีบใครแต่งแต่งเลยก็แล้วกัน บ้า รัศมีครึ่งบึ้งครึ่งยิ้ม อันที่จริงเธอก็เบื่อผู้ชายอย่างภาคเต็มทนชวนไปไหนก็ไม่ไปวันๆเอาแต่ทำงานลองคบคนใหม่ดูสักตั้งอาจจะดีกว่าภาคก็เป็นได้ ทางด้านดาวพระศุกร์เองก็มีความสุขมากที่ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีรัศมียอมถอนมั่นและหันไปคบกับพ่อเธอไปไปมามาเปลี่ยนจากศัตรูกลายมาเป็นแม่เลี้ยง ส่วนศศิประภาแม่ของเธอก็กลับไปคืนดีกับสามีธีรยุทธเองก็ยอมรับเธอในฐานะลูกเลี้ยง จะเหลือก็แต่เธอกับภาคไม่รู้จะเป็นอย่างไรต่อไป คิดอะไรอยู่เหรอดาวพระศุกร์ เปล่าค่ะ นึกว่าคิดเรื่องของเราซะอีก ตอนนี้เธอเป็นคู่มั่นฉันแล้วนะแต่ฉันไม่ดีใจเลย ทำไมทำไมล่ะคะหรือว่าคุณไม่อยากมั่นฉันจะได้ถอน เปล่า ฉันก็แค่คิดถึงเธอก็ตั้งแต่ฐานะของเธอเปิดเผยเธอก็ไปอยู่ที่บ้านของพี่ศศิ มีใครอนุญาตให้เธอไปอยู่กับฉันเลย ก็เรายังไม่ได้แต่งงานกันนี่คะจะไปอยู่ได้ยังไง กว่าจะได้แต่งก็ต้องรอเธอเรียนจบอีกตั้งสี่ปีเฮ้ยใครจะไปทนไหว ทำเป็นทำเป็นพูดดีอยากมีเมียเด็กก็ต้องอดทนนะคะลุงลิง ลุงลิงนี่เธอเรียกฉันว่าลุงเลยเหรอ หน้าเหมือนลิงด้วยค่ะก็เลยเรียกว่าลุงลิง ดาวพระศุกร์ ภาคคำรามแล้วหญิงสาวก็วิ่งหนีมีภาควิ่งไล่ตาม อย่าหนีนะดาวพระศุกร์ วิ่งตามให้ทันนะคะลุงลิงวิ่งไหวหรือเปล่าแก่แล้วนะ ดาวพระศุกร์ฝากไว้ก่อนนะจับได้จะจูบให้หนักๆเลย ภาควิ่งตามมาทันเขากอดรัดเธอไว้และจูบดูดดื่มดาวพระศุกร์เองก็จูบตอบ มัดจำแค่นี้แหละเดี๋ยวโดนพ่อเธอตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ดีค่ะฉันจะบอกให้พ่อขังลืมคุณไปเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับดาวพระศุกร์มีทั้งหมด สิบสี่ ตอนนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องนี้กันค่ะ เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องแม่เลี้ยงต่างดาวนะคะ เป็นเรื่องของมนุษย์ต่างดาวสาว ที่ถูกส่งมาเรียนรู้ยังโลกมนุษย์ค่ะ ว่าโลกมนุษย์เขาทำอะไรกันบ้าง เพื่อจะเอาไปพัฒนาดาวเนกาทีฟดาวของตัวเองค่ะ มาดูกันนะคะว่าเรื่องราวจะสนุกปั่นป่วนสักแค่ไหนค่ะ คลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์สำหรับคนที่ชอบดาวพระศุกร์ค่ะ